สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บ ชะอมมาตัดชะอมนะคะ วันนี้ชะอมออกยอด สวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า ยอดอวบๆสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ตัดมาหลายวันเนาะ3 วันนะคะ ที่เราไม่ได้ตัดมัน ยอดมันก็ สูงขึ้นมาเยอะเลย แตกยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง สวยงามนะคะ ยอดอวบๆเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็มีแต่ยอด สวยๆงามๆนะคะพี่น้อง สวยงามมากๆชะอม มีแต่ยอดนะคะ ยอดอวบๆเดี๋ยวกูรูก็จะเก็บไปขายนะคะ วันนี้ เราจะเก็บ ชะอมไปขาย ยอดสวยๆ ตรงนี้มีรังนกอยู่ตรงนี้ เราก็คงจะไม่ได้ตัดยอดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีรังนกอยู่เนาะ สงสารมัน กว่ามันจะทำรังได้นะคะ มันก็คาบเอาหญ้ามาทำ กว่ามันจะ สานเป็นรัง นะคะ ยอดอวบๆ มะพร้าวน้ำหอม เพิ่งจะออกลูกเป็นรุ่นแรกเนาะ นั่นมันออกช่วงหน้าฝน เอ้ย หน้าแล้งมันแล้งมาก มันเลยไม่มีลูกให้เราเลยร่วงหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ ชะอมของเรา สวยๆนะคะพี่น้อง แล้วก็ดอกขจร เดี๋ยวเราก็จะเก็บดอกขจรนะคะ ดอกขจรนี้มันก็จะมีทั่วไปนะคะพี่น้อง แต่ก่อนกูรูก็ทำเป็นค้างเป็นราวให้มันอยู่เนาะ แต่ตอนนี้มันล่มไปหมดแล้วนะคะ นั่น ที่ต้นมะม่วงนั้นมันก็ยังดอกอยู่นะคะ ดอกขจร หญ้าก็รกมาก วันนี้กูรูก็จะมาดายหญ้าด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เพื่อนพี่น้อง กูรูจะตัดยอดชะอมก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ